คล้ายๆนี่
ไม่ลูกกูเกิดมาแต่ปีกูจะตื่นกูคิดว่าลูกไผขึ้นมา
คือกันเบิ่งบอกกัน
หมอเอาหูมาให้เบิ่ง
จักคือไผแต่ก่อน
กูก็แปลกอีหยังมากว่า
บอกแต่เราเกิดมาเราพูดเลยมันคางกู
มันเกิดมาทวิตนานบ่ทัน
เอออันนี้
เกิดมาใหม่หมู่
ได้
มันบ่ทันได้แบบว่าอะไร
ข้างบุ่มอันนี้
แม่หายังอยู่ในอ่าในห้องอ่าห้องคลอดอยู่เนาะมาในหมอย่างมาเอาหูเบิ่งเด้อลูกเจ้าว่าซั่น
เอาไอ้บิวแล้วเข้าไปนำว่ะเข้าไปได้ว่ะ
บ่ มาในหมอก็เอารูปเอารูปลูกมาให้เบิ่ง อ่า ดังกับเป็นใหญ่ๆเป็นเพอเวอร์อยู่ มันบ่คือแบบนี้เลยนะกลัวลูกไผวะลูกกูจะมาขี้หลายเถอะวะคิดว่า
แม่มันออกมาแล้วมันโตฟูเลยอีกน้อย
แม่นโตมันยังบวม
เบิ่งบอกตอนนั้นยังบ่ได้
แม่ มันฟูอากาศ
ยังบวมน้ำอยู่
ตอนออกมาใหม่กูเห็นหน้าลูกครั้งแรกนี่
<laughs> กูจะตื่น
กูเบิ่งบ่ออกแบบ
กูลูกกูบอกว่า
เบิ่งขนาด
กูจนแบบว่าพยายามเบิ่งไว้แล้วอยากเขาเปลี่ยนลูกนะ
เออ
<laughs> อยากเขาเปลี่ยนลูกต้องเบิ่ง
นี่กันเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนตกเบิดมื้อเบิดเว้นอยู่ลาวนี่ ตกแต่เมื่อคืนนี่จนฮอดเดี๋ยวนี่เป็นเวลาห้าโมงแลงก็ยังบ่เช้าจักเทื่อ สิไปไสก็บ่ได้ไปสิถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่าย ตอนนี้กำลังสิไปอ่าบ้าน sophana เนาะทุกคนเมื่อคืนนี้วันเกิดนิต้า sophana ก็มาเล่นเฮือนจนแจ้ง มื้อนี้ก็ที่ข่อยไปเล่นเฮือนเพิ่นคือกันเพิ่นจะมาอยู่ปากเซอาทิตย์หนึ่งก่อนไปอเมริกาทุกคน ไปอเมริกาวันที่สิบเอ็ดอืมเพิ่นก็เลยมายามพ่อยามแม่ยามอ้ายเอื้อน้อง อยู่ปากเซ ซ้ำซ่าจะไปอเมริกาอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็บินกลับเมื่อเวียงแล้วก็เก็บตัวไปอเมริกา คืองานอยู่อเมริกางานใหญ่ก็ถูกล่มไปเนาะทุกคน ถูกเลื่อนไปเนื่องจากว่าคือทุกคนรู้นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวนี้ มันวุ่นวายหลายอืมมันสิจัดก็มันบ่ปลอดภัยเนาะย่านมันบึ้มๆบั่มๆก็เลยเลื่อนไปก่อนอันนี้เข้าใจทางผู้จัดเนาะ แล้วก็เข้าใจทางผู้ซื้อ ticket ซื้อ ticket แล้วบ่ได้ไปเบิ่งก็ นั่นแหละทุกคนมันมันอันตรายหั้นนะ เดี๋ยวมันเกิด อีสังมาแล้วมันมันมันสิยากก็เลยเลื่อนไปก่อน ตอนนี้กำลังสิไปบ้าน sophana ทุกคนเพิ่นมากับอ่าเมียเพิ่นแล้วก็ลูกชายเพิ่น เดี๋ยวสิแวะซื้อแนวกินเข้าไปกินอยู่นะเนาะ อาทิตย์หนึ่งน่าจะ เบียดไปเบียดมานี่แหละเพิ่นก็มาบ่ได้เอารถมาซ้ำเมื่อวานนี่ก็ไปหับเพิ่น หับมาเฮือนนี่นะ เพราะว่าขี่ยนต์มาเด้ คันถ้าบรรยากาศมันสิขี่ยนต์เมื่อก็บ่กล้าขี่อีกนี่เบิ่งติ ฝนตกเอาแถวเอาว่าเดี๋ยวมื้อแลงสิไปซื้อโคมก่อน ซื้อโคมสิไปเยื้องกบก่อน โอ้จอใหม่
โลบอก
เบิ่งติฝนตกแค่ตกว่าโอ้ย
โลบอกดานโลบอก
มันเสร็จจังได้แนวนี้ สิไปไสก็ยากสิเฮ็ดหยังก็ลำบากฝนตกนี่ทุกคนเอ้ย อันนี้จะมีรถคันไผบ่มีรถนี่แม่นโอ้ยากเลย ไปเยียนไปเวียกไปนั่นไปนี่มันยากฝนมันตกรินเลยยามมันเด้ สิห้ามก็บ่ได้อีกมันยามมันเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ โอ้ผู้ใหญ่จะมายืนตากฝนคักแท้วะ
ไกลเติบด้วยเนาะใจฮักกันเนาะ
ตอนนี้หาเฮือนโซก็ลักหาเนาะแต่ว่าตอนนี้หาน่ะข่อยก็สิบเอ็ดลักสิบหกลัก สิบหกกิโลตอนนี้หาเฮือนบ่สู โอ้ยมินต้นมาคิมิพอมิน เอาเจอกันอยู่บ้าน บ่ sophana เด้อทุกคน ข่อยก็บ่ได้ไปดนแหละอืมโซบ่อยู่ก็บ่จักสิไปจักสิไปหลิ้นกับไผ สิไปหลิ้นกับพ่อเพิ่นก็จักจังใด ตอนนี้ก็มาให้นิต้ากับอ่าดอลลี่แวะลงไปซื้อตำส้มเนาะทุกคนเนาะไปกินอยู่เฮือนบ่ sophana แต่มีไปสิซื้อไปตำเองนั่นแหละแต่ว่ามันน่าจะยุ่งยาก
เฮ้ยเป็นตะมวนบ่
ฝนมันตก
เฮ้ยเป็นตะมวนบ่เฮ้ย
ฝนมันตกสิตำส้มมันก็ยังยุ่งยากๆแน่เดินมันเปียกก็เลยมาซื้อซะ
โอ้
ร้านนี้ก็แซ่บเนาะ ร้านแม่ใหญ่สีร้านดังในเมืองปากเซเลยแหละ บางทีฝนตกก็ยังมีคนมาซื้ออยู่ มืดครึ้มเบิดมื้อเบิดเว็นโอ้ยตายเลย มืดครึ้มเลย ฝนหยิบเลยนี่ฝนลิ้นเลยทุกคน แนมเบิ่งในกล้องคือบ่เห็นเบิ่งในกระจกนี่เนาะ ฝนลิ้นฝนตกอยู่ ลำบาก มื้อแลงเบิ่งสิซื้อไฟโคมมายังเองเบิ่ง มันเป็นจั่งใดกระดักกระโดดแท้
ให้เจ้า
โอ้ทางลงเฮือนบ่สูทุกคนน้ำสิท่วมแล้ว น้ำท่วมบ้านบ่สูแล้วเด้อ
อ้าวน่ะเห็นน่ะมันสะดุด
น้ำท่วมเขาเฮ็ดนาบ่เลย เฮ็ดนานี่คันฝนน้ำซำนี้นี่มันตายเขา น้ำหลายก็บ่ดีโอ้แม่ใหญ่น่ะเฮ็ดหยังวะ แม่ใหญ่เด้อนะ
เราเลือกขุมเป็นขุมอันตรายเลย
ผมตัวนี้บ่โชว์นี่ดาดไปตลอดเลย
ขอฉีดเพราะฉันก็ แป๊บนึง
โอ้เงียบเหงา
ถ้าตะกี้เขาขี่รถจักรมาสมุด
ขี่ขี่รถจักรได้ลงมาสบาย
รถหลบอีก
บางทีตอนมันเกิดหลุดตอนประมาณ
ดี
หาปี
น้องเพิ่น
ตานอกนอกตา
ไปตุ้ยตุ้ย
ไอ้เสียงแบบตัว
เด้ เมียเพิ่นกับน้องเพิ่นเออ เมียกับลูก
น้องตาอุ้ยมาที่เฮาเขาตาแล้ว
ในห้องปลอม
มาแล้ววันนาฟิลวันนาฟิล
เฮ้ยสิเด็กของน้องมาแต่แต่เสือแล้วมันจะน้อง
เออตัวห้องไปเฮียอันนี้
ตัวจะมีหูปแล้วแน่นอนดิ แม่นแล้ว มาแล้วฮอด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 แล้วจอดอยู่ในเฮือนนั่นน่ะสำเฮือนตัวเองเลยทุกคน งงมันแนมหนางงเลยนี่พอจะสิหนีปะเลยเด้อ
ไปจะไปน้ำ
เบิ่งคือมันจักนี่ว่าเฮาเว้าอีสังมันก็แนมหน้าเฮาอยู่จัง ฮะ น่ะ น้องแนมเจ้าบางทีมันสิตีกับเจ้าเด้อฮะ
วันด้ากับวันนา
น่ะเอาให้น้องจับเบิ่งฮะ น้องจับเบิ่งฮะ
รู้สึกจับว่า
เนาะ
ยังบ่ฮู้เทื่อยังบ่ฮู้จักย้านเทื่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
อุ้ยอิหยังอะนะ
<laughs> เจ้าเป็นน้องย่านเด้อฮะย่านบ่บ่ย่านบ่ย่าน
โอ้ยอายคนว่ะโอ้ยอายคนมาเพื่อน
กินอยู่นอกเนาะทุกคนเนาะได้ตำสมมากินเบะบ่เข้าไปเจ้าหันมันเฮือนเจ้าเด้อจ้าบ่เข้าไปเด้อจ้ามานี่มาบ่เข้าไปดอกฝนก็ตกลินเลยอยู่ทุกคนเอ้ยฝนตกลินไปใส่กันยากลำบากหัวใจแต่เมื่อคืนนี่พูยังบ่เศร้าอยู่เบิ่งติพูโอ้แถวนี้ก็คักเลยบรรยากาศมันเป็นทุ่งนาน้ำคือสิท่วมแต่ก็บ่ท่วมดอก
อวิหารหนึ่งฮัก
อืมยังเบะเจ้ามาอีหยังล่ะเอออ๋อนี่ตาได้นี่เลี้ยงนี่ทุกคนว่าเพิ่นมานมันเกิดเพิ่นว่าได้เงินแสนหนึ่ง
ด้า ผมเอง
น้องหอย
ใส่แต่แจน
โลหนึ่งเลยหอย
แปดแสนพูโอ้บ่ธรรมดาเลยแปดแสนได้เสียอยู่ให้คอยซะเสีย
แม่แม่แม่ทีมเอียงนี่หลอกไกเอียงซี
อ่ะ อ่ะ
เอซีมิลานยังนะโอเจลนะได้อ่าแบบนี้มากินกับแซ่บกันเลยทุกคนเพราะว่าเขา
เจ
คนหลายหลายอยู่ฮะ
ว่าเขาสิมาเขาว่าสิมาตำเองแต่ว่าคนมันหลายโพดก็เลยอ่าซื้อแบบนี้ซะอันนี้มันก็น่าจะแซ่บกว่าแซ่บกว่าตำเองแหละ
ข่อยข่อยยังข่อยยังหยันคายเคียงฝาวกินเลยว้าย
ฝนผ่าไปจาก
ไม่ใหญ่สีแล้วก็มักมักนี่
ฝนผ่าไปจากเอาหอยได้จะหมักหอยยังอันนี้
ไม่ใช่
ข้าวผัดวันน่ะ
ข้าวผัด
มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
มามามาแม่ลูกอ่อนกินได้บ่ว่าตำสมได้เนาะ
ได้
บ่เชื่อกินปลาแดก
โอ๊ยเนี่ยเบิ่ง
เชื่อกินปลาแดกบ่ได้
ยังกระแนมเว้ยเนี่ยแบบสงสัย
พอลูกอ่อนนี่กินบ่ได้แล้ว
โอ้ยฮะ
พิษเด้แพ้แพ้
โอ้กินบ่ได้แล้วแผลเนาะโอ้นี่ตากินบ่ได้เอานี่ตามานั่งถามอยู่
นี่ตาเลี้ยงได้เนี่ยเพราะว่าพอมาถึงสเตจเด้ก็เลยให้ลูกเลี้ยงเพิ่นได้มานเด้มานมันเกิดมาละหอยจะมา
อ่ะเป็นใช่ไหมคะ
มาเขาเศร้าเขาแรงเลยทุกคนยังสิกินกันนะแซ่บดี
เข้าบ่
หอยเออจะดีคือกันเลย
นี่อันนี้ก็พัก
ดามากินไหม
แม่ว่าไปสิ
เอาเดี๋ยวก็
จะมากินกันสิ
เดี๋ยวก็เสิร์ฟที่จ้ะ
แนมยัง
อยากนอนนะคืนนี้
มันแนมแบบงงๆน้ำใช่อีหยังวะมันสิล่ะอีเซนอยู่
อืมให้เขาอุ้มก่อน
เออ
ไป
เด้อ
มา
อเมริกานี่ว่าดีสิคิดฮอดลูกจ้อยๆเลยแหละ
อืม
อืม
มาแต่ว่าใครๆเนี่ยเริ่มเราเราเริ่มจือแล้วเวลา
ความแบบยังไงนำเด้อ
แล้วจืดอะ
โทรหาโทรหยังก็อ้ายิ้มละ อ้าวไปใส่ Nike ได้นี่ลูก นี่จะเห็นบ่นี่บ่ มันใส่ Nike ของอ่าอังโกสลองซื้อให้ได้นี่ซื้อให้แต่บ่ทันเกิดบ่
แนมเลยมันเป็นแบบงงๆได้
อืม
ตอนลูกมันเกิดมาใหม่มันหนาแบบนี้บ่
เอ้ย อ่า หน้าก็เริ่มเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนขึ้นตามตาม
บ่ตอนทำอิฐหั่นนะ
มันถึงคิ้วอ่ะ
ตอนทำอิฐหนาเป็นแบบนี้บ่
น้ำลาย
อืม
ก็ก็แบบนี้แหละคล้ายๆนี่
บอ
ไม่ลูกกูเกิดมาทำอิฐกูจะตื่นกูคิดว่าลูกไผขึ้นมา
คือกันเบิ่งบ่กัน
หมอเอารูปมาให้เบิ่ง
จักคือไผแต่ก่อน
กูก็แปลกอีหยังมากว่า
บอกแต่เราเกิดมาเราพูดเลยเรามันคางกู
มันเกิดมาทวิตนานบ่ทันได้
เอออันนี้
เกิดมาใหม่หมู่
มันบ่ทันได้แบบว่าอันนั้น
ข้างบุบอันนี้
แม่หายังอยู่ในอ่าในห้องอ่าห้องคลอดอยู่เนาะมาในหมอย่างมาเอารูปเบิ่งเด้อลูกเจ้าว่าซั่น
อ้าวไอ้บิวแล้วเข้าไปนำว่ะเข้าไปได้ว่ะ
บ่ มาในหมอก็เอารูปเอารูปลูกมาให้เบิ่ง อ่า ดังก็เป็นใหญ่ๆเป็นเพอเวอร์อยู่ มันบ่คือแบบนี้เลยนะกลัวลูกไผวะลูกกูจะมาขี้ร้ายเถอะวะ
น่ะ
แม่มันออกมาแล้วมันโตปูเลยอีก
คิดว่า
แม่นโตมันยังบวม
น้อย
เบิ่งบ่ออกตอนนั้นยังบ่ได้
แม่ มันปูอากาศ
ยังบวมน้ำอยู่
ตอนออกใหม่ๆกูเห็นหน้าลูกครั้งแรกนี่
<laughs> กูจะตื่น
กูเบิ่งบ่ออกแบบ
กูลูกกูบ่ว่า
เบิ่งขนาด
กูจนแบบว่าพยายามเบิ่งไว้แล้วอยากเขาเปลี่ยนลูกนะ
เออ
<laughs> อยากเขาเปลี่ยนลูกต้องเบิ่งไว้เด้อทายไว้คะแนนแล้วก็บอกบอกไม้บอกแม่ว่าเบิ่งจื้อซะกันเด้ออยากเขาเปลี่ยนลูก
นี่กันแล้วกูจะแบบ อ่าหมอเอาหัวไปเบิ่งกูจะแบบเอ้าแม่นอยู่บ่ลูกกูมันคือบ่คล้ายคือกูว่าจนพี่จนออกมาตากลมอีสังอุ้มไปอุ้มมาโอ้หนานก็ไม่ไม้ออก
สองสามเดือนผู้แล้วจึงรู้ว่าคือพ่อคือแม่
เริ่มมีดอกมีดังอีสัง คือเนี่ย
เจ๊เอ๋
คือมันออกมาครั้งแรกแบบรู้เลย
บ่ซะตอนหมอเกิดใหม่จะตื่นนะคิดว่าลูกผู้ใด
ข่าวนอนเด้อถ่ายรูปกันเด้อ
เมิดเมิดมันต้องปิ้นนั่นน่ะ
ทางระบำ
บ่
เออ
นี่
เออทางนั้นเลย
ตื่นให้หมอเอารูปให้เบิ่งคิดว่าเอ้าหมอเปลี่ยนลูกบ่ว่าซั่นบ่จื้อลูกเจ้าของมันบ่คือเด้ มันบ่คือแล้วมันขี้ร้ายอีกบัดนี้
นี่บ่อยู่นำเอื้อยบ่ นั่งนำเอื้อยบ่
กินก่อนทุกคน
ตอนอันนั้นหั่น
ตอนนี้ก็กินแล้วนะทุกคนเนาะฝนก็ตกหลายแต่ว่าบรรยากาศอยู่เฮือนอ่าบา sophana นี่ก็ดีเลย ทุ่งนาแบบเพื่อนข่อยเลยแหละเมื่อนี่สิซื้ออ่าแนวมื้อยังเขียดก็ กบเขียดก็เต็มอยู่บนที่ผู้
ห้านี่ห้านี่
หืม
ห้านี่ต้องอาเจ็บบ่
อืม บ้าผู้เดียวน้ำก็จังสิท่วมแล้วนี่คันยังตกแห้งอยู่ เพราะว่าแถวนี้เขาเฮ็ดนาเบิดทุกคน เพื่อนว่าสวนนี่ก็ปลูกหลายอย่างอยู่ นี่เขามานี่ก็ เดี๋ยวก็สิเมื่อแหละทุกคนฝนมันตกอยู่บ่จักหยังสิเฮ็ด สิมาเฮ็ดหยังก็ยากฝนมันตกเลยอยู่ เบ๊ะ เบ๊ะคือเห็นสมัยตะกี้มานะตะกี้นี่บ่แม่นเฮือนไหนมีแต่เฮือนข้างนั้นแต่เขานะ
เขาไม่ยิง
อยู่นี่ก็เลี้ยงปลาไว้เดี๋ยวนี้
เขาไม่อยู่ในเกม
มีหัวควายอีก ฮะ
อยู่ในเกม
อือ
เกม
เบะไปใส่เบะโอ้มีหัวควายอีกนี่ก็นี่น้องเลี้ยงปลาตะกี้เพื่อนซัวก็อยู่นี่ เพื่อนขังงานพวกข่อยก็มาพักนอนอยู่นี่นะแต่ข้าวนะมันมีกระตูบอยู่นี่นี่ ถ้าใครติดตามมาข่อยแต่ทำอีจะเห็นเลยมันมีกระตูบน้องตัวนี้ข่อยก็ล่าปลาปริญญาอยู่เห็นบ่น้องตัวนี้นะ ล่าปลาปริญญาเลยก็มันมีบอลตูบซูนอนอยู่นี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามากออกมาเห็ดนี่แหละ เวลาผ่านไปยังก็เปลี่ยนเนาะแต่ละคนก็มีลูกมีเต้าเบิดแหละมันก็เปลี่ยนไปเบิดแหละ แต่ก็ยังเห็นอ่า อ่ะเต้ายังไงนี่ โอ้ ตู้เย็น กูคิดว่าอ่าประตูรีโมท ตู้เย็นเอาปะยังอยู่นี่ ฮะ
ที่แรกว่าสิใส่ เราก่อนมันบ่ให้ใส่
ใส่ยัง
ใส่รีโมท เขาได้เขาจะมาใส่ประมาณ หมื่นสองหรือเก้าพันเลย
บ่ได้แพงนะ ซื้อมาใส่เขาใส่เองยังถือ
เดี๋ยวมึงไปยังล่ะ
ฮะ
โอเคล่ะ
มากัดของกูน่ะ มากัดอันสายไฟมัน
มากระจาย
ไปเบะ ฝนกระตกเฮ็ดหยังก็ยากทุกคนเอ้ยไปไสก็ยากลำบากอยู่ ฝนมันตก
ได้จะเล่นบ่ได้
เออก็เมื่อแหละฝนมันตกเลยอยู่นี่แหละเมื่อนี้ได้ออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง
มา มาได้จังไหนติเอื้อย
แล้วต้นมื้อหน้าแล้วสิมาเฮ็ด คลิปเฮ็ดกอกเฮ็ดกินอยู่นี่ซะ
บนหน้าต้องเว้าน้ำ
แต่มัน มันสอฝนนี่แหละ
มาที่เอื้อย
อืม กลับมาฮอดเรือนเนาะทุกคนเนาะป้อฝนก็ยังตกเบิดมื้อ ช่วงนี้คันฝนยังตกก็สิบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อ แต่ว่าก็สิพยายามแข่งฝนไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง มื้อนี้ว่าสิแวะซื้อไฟโคม มาเยืองกบก็บ่ได้ซื้อซ้ำ เนื่องจากว่าร้านมันปิดก่อน ฝนก็ตกรินตลอดอยู่คันเป็นจั่งซี้นี่ ปากเซนี่น้ำท่วมแน่นอนเนาะอืมคันตกรินแบบนี้นะคือตอนนั้นตกประมาณอาทิตย์หนึ่งบ้านยังท่วมบ้านบ่สุกบ้านบ่น้อยเลย อันนี้ถ้าตกอีกแบบนี้รินๆแบบนี้ท่วมแท้แน่นอนเนาะ โอ้ยน้ำเกียมสิท่วมฝนตกเฮ็ดหยังก็ยากไปไสก็ยาก ลำบากพยาธิไข้ยุงก็ระบาดยามฝนนี่ ไข้ยุงไข้เลือดออกนี่นะเด็กน้อยนี่อยู่ลาวนี่ วัยรุ่นนี่ ตายไข้ยุงนี่ สามสี่ คนเลยเบิ่งในเฟซมานี่ ไข้ยุงขึ้นสมองอันตรายเด้อทุกคนเวลาไผที่ เสี่ยงเนาะอืมกันไผมียุงหลายก็ป้องกันไว้ไข้ยุงระบาดแรงเลยเดี๋ยวนี้ บ๊ายบายเด้อทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวมื้อใดว่างๆมีโอกาสสิไปเล่นบ้านบ่าวสูถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งอีกบ๊ายบายเด้อ